เดี๋ยวรอสักครู่นะครับท่านผู้ชม นะฮะก็เขาก็เล่นกันกลางดึกอย่างเงี้ยครับ นะครับ รอสักครู่ครับท่านผู้ชม ทั้ง Facebook และ YouTube ช่องลุงดอนเกตเผือกนะครับ มี เรื่องราว กลางดึกเกิดขึ้น นะครับ มีเรื่องราวกลางดึกเกิดขึ้นเดี๋ยวแจ้งเรื่องให้ทราบสัก แป๊บหนึ่งนะครับเผื่อว่า ใครจะเจอแบบนี้ก็ต้องระวังกัน นะครับรอสักครู่ครับท่านผู้ชมทั้ง Facebook และ YouTube ต้องขอรบกวนท่านที่นอนดึกหรือท่านที่ยังไม่นอนด้วย ลุงดอนแจ้งเรื่องให้ทราบ สักแป๊บหนึ่งครับ ก็คือมีนักสู้ ของเรา นะฮะฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยท่านหนึ่งโทรมาหาลุงดอนกลางดึกเกิดเรื่องขึ้น นะฮะถามว่าลุงดอนบ้านลุงดอนอยู่ไกลไหมเอาแล้วเกิดเรื่องขึ้นแล้ว นะฮะก็เขาก็ โดนคุกคามแน่เลย ลุงดอนแน่ใจว่าเขาโดนคุกคาม แต่ ลุงดอนก็ต้อง ระวังในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็ให้คำแนะนำเข้าไป นะครับ เอากับทางช่อง YouTube เริ่มมี ผู้ชมเข้ามาแล้วครับ ยินดีต้อนรับนะครับช่อง Facebook เพจลุงดอนเกตเผือกแล้วก็ YouTube ช่องลุงดอน เกตเผือกนะครับเอาครับเดี๋ยวเริ่มกันเลย เมื่อกี้เนี่ย นะฮะหัวค่ำเนี่ยประมาณ นะฮะเกือบ2 ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็มีนักสู้ท่านหนึ่งโทรมาหาลุงดอน นะครับก็โทรมาทาง Facebook นะครับไม่ได้โทรทางเบอร์ธรรมดา นะครับก็ถามลุงดอนว่าลุงดอนบ้านลุงดอนอยู่ไกลไหมลุงดอนก็บอกว่าอยู่ไม่ไกลหรอกถ้ามีอะไรก็ให้แจ้งด่วนลุงดอนขี่รถเข้ากลางใจกลางเมืองเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงนึกว่ามีเคส ด่วนจะได้ออกไปไลฟ์สดเขาบอกมีตำรวจมาหาที่บ้านเขา อยู่ หลายคนมากันเพียบเลย อ้าวลุงดอนถามแล้วคุณไปทำอะไรล่ะแล้วทำไมอยู่ดีเขามาหาคุณถึงบ้านนะ เขาก็แจ้งลุงดอนว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมพยายามติดต่อญาติญาติบอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามาที่บ้านตำรวจบุกมาที่บ้านกันเต็มเลย แล้วไม่ใช่ตำรวจพื้นที่ของบ้านที่ตั้งอยู่ด้วยไม่รู้เป็นตำรวจที่มาจากไหน แล้วลุงดอนก็ถาม คนที่คุยกับลุงดอนว่าแล้วญาติคุณที่คุยกับคุณเนี่ย เขาให้รายละเอียดอะไรไหม คนที่คุยกับลุงดอนเขาบอกว่าญาติเขา ขอตำรวจดูว่ามาพบใครเรื่องอะไร ขอดูหมายในการที่จะโผล่มากลางดึกเพราะถ้าจะมาจับกลางดึกนี่เขาห้ามจับครับ มันเว้นแต่เฉพาะบางเรื่องเท่านั้นที่ทำได้ นะก็ปรากฏว่าตำรวจก็ไม่พูดอะไรไม่บอกอะไรทั้งสิ้น นะบอกว่าจะขอพบตัวคนที่เขา มาหา นะญาติก็บอกว่าไม่อยู่ มีเรื่องอะไรขอให้แจ้ง เพราะเป็นญาติกันต้องการรับทราบเรื่องราวตำรวจก็ไม่ให้ข้อมูล นะว่ามาเพื่อพบคนคนนี้ด้วยเรื่องอะไร ไม่ให้ดูหมายใดๆทั้งสิ้นไม่ให้ดูเรื่องราวใดๆทั้งสิ้นแต่มากันหลายนายนะฮะเพื่อที่ต้องการจะพบคนคนนี้และต้องการที่จะพบตัว แต่ไม่ใช่ตำรวจในพื้นที่ของบ้านหลังนั้นเป็นตำรวจที่ไหนก็ไม่รู้โผล่มา แล้วมาพบตัวเขาทำไม อ้าวครับเนี่ยฮะเขาโทรมาบอกกับลุงดอนอย่างนี้ลุงดอนก็เริ่มไล่เรื่องเลย ลุงดอนถามว่าเคยเกิดเรื่องแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมกับชีวิตคุณ เขาบอกว่าใช่ ลุงดอนถามว่าแล้วบทสรุปของ เรื่องนั้นที่สถานีตำรวจที่คุณเคยไปรายงานตัวครั้งแรกสรุปว่ายังไง 1. ข้อหาฝ่าฝืนพระราชกำหนด นะครับสถานการณ์โควิดฉุกเฉิน 2. ข้อหาฝ่าฝืนพระราชบัญญัติ นะครับชุมนุมอยู่กันเกิน 25 คน 3. ข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ตำรวจ เรื่องผ่านไปแล้วในระดับของพนักงานสอบสวนรอส่งเรื่องให้เป็นระบบของอัยการแล้วดูว่าจะเป็นอัยการเวรชี้ฝากขังหรือว่าประกันก็รออยู่ ก็ปรากฏว่ายังไม่ไปถึงในระดับอัยการเวรชี้ฝากขังก็รออยู่ปรากฏว่าคนคนนั้นโดนซ้อนอีกข้อหาหนึ่งขึ้นมานะครับก็ไปรายงานตัว กับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วนะฮะโดนข้อหาคือฝ่าฝืนพระราชบัญญัติชุมนุม มั่วสุมกันเกิน25คน แสดงว่ามี2หมายนะฮะ2พื้นที่พื้นที่หนึ่ง3ข้อหาอีกพื้นที่หนึ่ง1ข้อหาแล้วถามว่าแล้วมันมีอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรก็รายงานตัวทั้ง2พื้นที่แล้ว2สถานีตำรวจแล้วแล้วเรื่องมันก็ยุติตรงที่ว่ารอทนายติดต่อว่าจะให้ไปทำอะไรจะอะไรต่อกับเจ้าหน้าที่รัฐท่านใดผู้ใด มันก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็เงียบสงบแล้ว แล้วลุงดอนก็ถามคนที่โทรมาหาลุงดอนว่าแล้วคุณ ไปก่อเรื่องไปทำอะไรต่ออะไรในเรื่องใดๆไว้หรือเปล่า แล้วมันจะมีภาพพยานหลักฐานอะไรเกิดขึ้นแล้วเขาถึงบุกมาถึงบ้านด้วยกำลังของเจ้าหน้าที่ที่ไม่ใช่ สถานีตำรวจพื้นที่แต่ไม่รู้เป็นตำรวจมาจากไหนคงจะเป็นตำรวจจากเจ้าของคดีที่โผล่มาแล้วจะต้องขอความร่วมมือจากเจ้าของพื้นที่เมื่อเจอตัว คนที่จะมาพบ เขาก็บอกกับลุงดอนว่า ผมไม่ได้ไปทำอะไรที่ไหนหรือยังไงหรือเรื่องใดๆเลย เอ้าแล้วอยู่ดีๆทำไมถึงมีตำรวจจะมาที่บ้านในเรื่อง ต่างๆอ่ะแล้วทำไมเขาถึงไม่แจ้งเรื่องกับญาติ เขาก็บอกไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็ยังไม่กล้าเข้าบ้าน เพราะถ้าเข้าบ้านก็ต้องไปเจอกับตำรวจอีกหลายๆคนซึ่งมาพร้อมในลักษณะที่ว่าจะมาพบตัวแล้วคงจะควบคุมตัวแน่นอนเขาก็เลยยังไม่กล้าเข้าบ้านเขาก็ถามว่าบ้านลุงดอนอยู่ที่ไหนลุงดอนบอกเฮ้ยถ้าเกิดคุณจะมานอนที่บ้านลุงดอนเนี่ยปัญหาเนี่ยลุงดอนไม่มีอะไรทั้งสิ้น แต่คุณอาจจะเจอปัญหาใหญ่ตรงที่บ้านลุงดอนเหมือนกระถ้ำเสือแดนมังกร เพราะว่ามีคนเขาดักดูดักฟังในบ้านลุงดอนแล้วเขาออนไลน์แล้วเขาสนุกสนานบันเทิงในเรื่องราวอะไรของเขาสารพัด ซึ่งตรงนี้ถ้าคุณหลบภัยมาอยู่กับลุงดอนที่บ้านแล้วถ้าเกิดไอ้พวกวังเวงมันเห็นมันรู้แล้วมันแจ้งของพื้นที่ที่บ้านลุงดอนให้ตะครุบตัวคุณไอ้ลุงดอนไม่มีปัญหาลุงดอนเอาตัวรอดแต่ตัวคุณอาจจะซวยเพราะมาอยู่กับลุงดอนแล้วมาเข้ากล้องที่มันดักดูดักฟังอยู่ในบ้านลุงดอน แล้วมันสะกิดพื้นที่บ้านลุงดอนคุณก็จะซวยแล้วถ้ามันรวมหัวกันเล่นงานคุณคุณหนีเสือป่าจระเข้นะ มาอยู่บ้านลุงดอนลุงดอนไม่มีปัญหาลุงดอนไม่ว่าอะไรแต่ไอ้ตัววังเวงที่มันดักดูดักฟังในบ้านลุงดอนมันอาจจะเล่นงานคุณคุณควรจะหาที่ที่ปลอดภัย ที่ไม่ใช่ถ้ำเสือแดนมังกรที่บ้านลุงดอนดีกว่า แต่ตัวลุงดอนนะไม่รังเกียจคุณหรอกแต่กลัวคุณจะซวยเพราะโดนคนใน พื้นที่สถานีตำรวจในบ้านลุงดอนเล่นงานถ้าไอ้พวกวังเวงมันสะกิด นะครับตกลงจะเอายังไงกันดี แต่ลุงดอนอยากจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรกับคุณขึ้นในการที่เขาบุกมาถึงบ้านคุณแล้วมากันยามวิกาลแล้วหลายคนมาถามหาตัวคุณยามวิกาลมันไม่ใช่เรื่องดีแล้ว ถ้ามายามวิกาลมาถามหาตัวอย่างนี้คือต้องการจะพบแล้วแจ้งเรื่อง แล้วจะเชิญตัวไปพบแน่นอน ถามว่าที่ไหนก็โรงพักกันดิ เพราะฉะนั้นเอายังไงเขาก็เลยตัดสินใจเอาอย่างนี้ดีกว่ายังไม่มาบ้านลุงดอน แต่จะหาที่หลบภัยในการที่จะพักในที่ใดที่หนึ่งซะก่อนอ้าวก็เป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วรอสืบให้มันชัวร์ว่ามันเรื่องอะไรกันแน่แล้วค่อยว่ากันในการแจ้งในการปรากฏตัวหรือไปที่สน.ที่เขาจะมาต้องการพบเรา นี่เอากลางวันกลางวันดีกว่านะครับมันจะได้สะดวกกว่าลุงดอนก็เลยอ่านเกมขาดว่าน่าจะเป็นลักษณะนี้คุณโดนไว้แล้ว2พื้นที่ ในพื้นที่หนึ่ง3ข้อหาอีกพื้นที่หนึ่ง1ข้อหาคุณรายงานตัวแล้วมันหมดแล้วนี่มันไม่มีอะไรแล้วนี่ แล้วอยู่ดีๆเขาโผล่มาถึงบ้านคุณหรือว่าเขาส่งหมายไปที่ใดที่หนึ่งแล้วมันเป็นหมายหนึ่งหมายสองแล้วครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วเขาไม่เจอคุณในหมายหนึ่งหมายสองครั้งที่สามเขาจะมารวบ แต่ถ้าเกิดที่หนึ่งมันมีหมายสน.1หรือสพอ.1ที่หนึ่งมีแล้วมันก็คือเป็นที่ที่ตัวคุณได้อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนตามที่ที่จะรับเอกสารจากไปรษณีย์แล้วแล้วมันจะไม่มีโผล่ที่อื่นได้ยังไงที่คุณไม่ได้รายงานตัวถึงสองหมายแล้วมารวบเอาหมายที่สามมันไม่น่าจะใช่เอาอย่างนี้เดี๋ยวกลางวันค่อยว่ากันตอนนี้หลบให้ปลอดภัยอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยก่อนอย่าโผล่ออกมาเพราะเขากำลังหาตัวคุณคุณไม่ได้หนีแต่เพียงแค่ว่าคนเราสัญชาตญาณเอาความปลอดภัยไว้ในชีวิตตัวเองดีกว่า รอติดต่อญาติรอทราบเรื่องจากญาติให้รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันแน่ นะครับนี่ครับเราต้องเอากันอย่างนี้ครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขามารูปแบบไหนอะฮะเขาอาจจะต้องการเล่นงานคนที่เหนือกว่า คนที่โทรมาหาลุงดอนแต่เขาไม่มีวิธีที่จะเล่นงานเขาก็เล่นตัวที่เป็นเบี้ย ที่อยู่รอบๆแล้วโจมตีตัวนั้นเพราะคนคนนี้โดนมาแล้วสองพื้นที่สองหมาย นะครับหมายแรก3ข้อหาหมายที่สอง1ข้อหา นั่นคือเขาต้องการจะตีลวน ซึ่งคนคนนี้ได้ไปเกี่ยวข้องกับคนที่เหนือกว่า แต่เขาต้องการจะตีลวนคนที่เหนือกว่าแต่เขาไม่ตีตรงๆเพราะคนที่เหนือกว่ามี power เขาก็เอาตัวคนคนนี้เป็นหลักในการที่จะถูกตีลวนแล้วให้กระทบคนที่เหนือกว่า เดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้เปิดเผยครับ นะฮะแล้วประชาชนก็จะได้รู้ ว่าคนที่เหนือกว่าเขาถูกตีวัวกระทบคราดโดยเจ้าหน้าที่รัฐก็ว่ากันครับตามเรื่องราวพยานหลักฐานที่คุณมีเขาก็มีสิทธิ์สู้คดีตามพยานหลักฐานเรื่องราวที่คุณมีเพราะการที่คุณกล่าวหาเขาไว้ในสองพื้นที่ 2 หมาย 4 เรื่อง ลุงดอนบอกเลยไม่เป็นความจริง เพราะลุงดอนก็สนิทกับคนที่เขาโทรมา คุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเดี๋ยวเราก็ล่อคุณเหมือนกัน เราป๊อกกี้เขายังล่อเลย เพราะฉะนั้นคราวนี้เราก็ต้องล่อคุณกลับมาดิคุณปรักปรำคนดีคนที่เขาไม่มีความผิดนะคุณไปกระทำกับเขาสารพัดนะข้าวของเขาคุณเอาไปโยนทิ้งให้หมารับประทานข้างทางหมายความว่าไง เขาทำเพื่อประชาชน คุณไปรวบเขาไปยัดข้อหาเขา3 ข้อหาข้าวของของเขาคุณเอาไปโยนให้หมารับประทานกินข้างทางถูลู่ถูกังเขาไป ตั้งทั้ง3 ข้อหายังไม่พอใจเห็นเขาทำท่าว่าจะรอดเอาเพิ่มให้เขาอีก1 ข้อหาอีก1 พื้นที่เอาเขาก็สู้อ่ะ ทนายติดแล้วก็มีทนายเครือข่ายเขาก็ช่วย แล้วคราวนี้จะมารวบเขาถึงบ้านอีกนี่กาตีวัวกระทบคาดชุดที่3ใช่ไหมเจ้าหน้าที่รัฐเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวว่ากัน นะครับก็ต้องรอกันอย่างนี้ครับออกสื่อเอาให้ชัดๆเลยแต่เพื่อความปลอดภัยลุงดอนจะไม่เอ่ยชื่อนักสู้คนนั้นแต่เตือนให้ประชาชนได้รู้ไว้ว่าเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันอย่างนี้แล้วครับเขาตีวัวกระทบคานชุดที่1เขาก็ดูเลยฮะเอ้ยมันยังไม่กระเทือนนี่หว่าเขาก็ตีวัวกระทบคานชุดที่2เอ้ยมันยังไม่กระเทือนนี่หว่าเอ้ยแต่ชุดที่3นี่ไม่เล่นหมายส่งมาเรียกที่บ้านนะเล่นตัวเป็นๆนอกพื้นที่ต่างพื้นที่มาหาเลยแล้วมากลางดึกด้วยแล้วจะมาพบตัวกลางดึก ดีนะครับคนคนนั้นเขาไม่ได้อยู่บ้าน ก็ออกไปทำธุระญาติเขาก็แจ้งเขาก็ต้องช่วยเหลือกันดูแลกันญาติเขาก็ถามโดยการขอความร่วมมือขอทราบเรื่องตำรวจไม่ให้ทราบเรื่องเดี๋ยวเราคุยกันตอนกลางวันดีกว่าที่เป็นสะดวกโยธินแล้วมันเป็นสิ่งที่ว่าไม่ผิดปกติเพราะว่าเขาจะมีกฎหมายตัวหนึ่งที่ห้ามจับตอนกลางคืนมาตรา180หรือเปล่าประมวลกฎหมายอะไรเปิดตำราดูกันหน่อยครับ นะฮะ นี่ก็เลยแจ้งเรื่องให้ทราบว่าถ้าท่านผู้ใดเจอในลักษณะนี้ นะฮะให้ระมัดระวัง แล้วก็ให้คิดให้หนักว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเราเราไม่ได้ไปทำอะไรเขายังไงกับเราหรือเขาตีวัวกระทบคราดหรือว่ามันจะมีอะไรเกี่ยวพันอะไรกับใครหรือยังไงเราจะได้ร่วมกันต่อสู้ต่อไปครับเขาจะมาหลายรูปแบบครับ นะลุงดอนเคยเจอมาแล้วครับ17สันดานชั่ว CIA ไม่ต้องให้บอกว่าใครเรียนจบมาครับจากอเมริกาเราได้หลักสูตรปริญญาเอกด้วย นะฮะแต่ตอนนี้ลงไปแล้วครับถามว่าไปไหนไปอยู่ในดินแดนนาไม่เรียบ นะฮะแต่ก่อนที่จะไปอยู่ในดินแดนนาไม่เรียบเขาเรียนจบหลักสูตรมาจาก CIA ครับเขาได้ประกาศนียบัตรของปริญญาเอกมาด้วยครับ17สันดานชั่ว CIA แล้วก่อนที่เขาจะลงไปอยู่ดินแดนนาไม่เรียบเขาถ่ายทอดวิทยายุทธชุดนี้เอาไว้ให้กับลิ้วล้อให้กับบริวารให้กับขี้ข้าพวกเขาให้กับญาติพวกเขาเอาไว้ใช้ทำร้ายประชาชนก่อนที่คนคนนี้จะลงไปอยู่ในดินแดนนาไม่เรียบในปัจจุบันนี้ นะครับนะฮะก่อนที่จะไปก็ยังถ่ายทอดวิทยายุทธชั่วๆเอาไว้ให้คนรอบตัวเล่นงานประชาชน แต่ไม่ต้องกลัวครับปัจจุบันยุคโลกโซเชียลมัน 4G เป็น 5G แล้วครับแป๊บเดียวครับไม่ถึงชั่วโมงฮะมันออนไลน์มันทั่วถึงกันหมดช่วยเหลือกันดูแลกันได้ทุกอย่างคุณจะมาวิทยายุทธ17สันดานชั่ว CIA เราก็ไม่กลัวครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแจ้งเรื่องให้ทราบก่อน คนคนนี้ที่โทรมาหาลุงดอนลุงดอนแน่ใจครับโดนคุกคามแน่นอนแต่ดีครับที่เขาไม่อยู่บ้านเขาเลยเอาตัวรอดแล้วเขาป้องกันตัวแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลางวันเราค่อยว่ากันต่อครับ นะครับนี่ก็เลยมาแจ้งเรื่องให้ทราบว่าเราเจอเรื่องกันอย่างนี้กลางดึกดีครับที่เขาตัดสินใจถูกที่โทรมาหาลุงดอนลุงดอนก็ไม่ได้เก่งกล้าสามารถไม่ได้เก่งกาจมีความรู้ด้านกฎหมายหรือว่าอะไรต่ออะไรใดๆแต่ลุงดอนประเมินสถานการณ์แล้วมันผิดปกติครับ ก็พื้นที่ที่หนึ่ง3คดีก็อยู่ในการดูแลของทนายแล้วรอแจ้งเรื่องรอเรียกรายงานตัวไปที่ไหนติดต่ออะไรก็ว่ากันทนายก็จะไปด้วยพื้นที่ที่สองก็อยู่ในความดูแลของทนายแล้ว เฮ้ยแล้วทำไมอยู่ดีๆพาตำรวจต่างพื้นที่มาถึงบ้านล่ะจะมาดูแลพื้นที่ที่สามหรือไง มันถี่เกินไปแล้วมั้งครับท่านผู้ชม พื้นที่ที่หนึ่งส่งหมายเรียกมาทางไปรษณีย์พื้นที่ที่สองส่งหมายเรียกมาทางไปรษณีย์เฮ้ยแต่พื้นที่ที่สามนี่พาตำรวจนอกพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ของบ้านของคนคนนั้นมาหาถึงบ้านเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนั้นครับ แล้วทำไมต้องเป็นคนคนนั้นด้วยล่ะทำไมคนคนอื่นที่ใกล้ตัวคนคนนั้นเขาไม่โดนน่ะหรือว่าเขาเป็นนักไลฟ์สดเขารู้กฎหมายเขามีวิธีในการที่จะดูแลป้องกันตัวเองแต่คนคนนั้นอาจจะหย่อนกว่า หลายๆคน ก็เลยกลายเป็นเป้าให้โดนล่อ แต่ไม่เป็นไรครับคนคนนั้นเขาก็ยังมีลุงดอนอยู่มีใครต่อใครอยู่ นะครับ คนคนนั้นก็มีลุงดอนอยู่มีใครต่อใครอยู่พอยกหูมาลุงดอนให้คำปรึกษาเลยครับ สวัสดีครับคุณซิ่งคุณมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับลุงดอนสบายดีครับ เมื่อกี้เขาโทรมาลุงดอนเลยให้คำปรึกษาเขาว่าอยู่ให้เงียบอยู่ให้สงบแล้วก็อย่าออกไปไหนเอาอย่างเป็นปกติสุขก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลางวันเราค่อยปรากฏตัวแล้วค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้อยู่ให้สงบก่อน แล้วให้ระวังรอบตัวด้วย นะครับเป็นห่วงเหมือนกันครับในการที่จะถูกโจมตีจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะลุงดอนเชื่อแน่เลยว่าพื้นที่ที่หนึ่งกับพื้นที่ที่สองคือเขาถูกโจมตีในลักษณะตีวัวกระทบคราดแล้วแต่บังเอิญคราดเป็นคราดที่ใหญ่ แล้วแข็งแรงแล้วมั่นคง แล้วเป็นที่รักของประชาชนคราดก็เลยไม่กระทบเขาก็เลยหาทางที่จะตีวัวกระทบคราดครั้งที่สาม มาดูกันครับว่าเขาจะตีสำเร็จไหม แต่บังเอิญลุงดอนโดดเข้าไปขวางครับช่วยทั้งคราดช่วยทั้งสิ่งที่จะถูกกระทบลุงดอนโดดเข้าไปขวางทั้งตัวเลยแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีเอาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลางวันเราค่อยว่ากันครับว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับเป็นข่าวเด่นแน่นอนครับนะฮะ ก็เอากันซื่อๆตรงๆอย่างนี้ครับแต่เรื่องข้อมูลเรื่องอื่นยังไม่อยากพูดอะไรรอเดี๋ยวพรุ่งนี้กลางวันค่อยว่ากันได้ออกไปไลฟ์สดแน่ครับกลางวันพรุ่งนี้ นะฮะมานะครับเพิ่งผ่านไปเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยพื้นที่ที่สองโผล่อีกแล้วครับพื้นที่ที่สาม นี่ครับคนฝ่ายประชาธิปไตยจะเป็นอย่างนี้ครับมีแต่โดนครับเขารังแกได้เขาทำได้ทุกอย่างอยู่ในมือเขาเอ้าครับเราก็จับมันหมุนกลับขั้วหน่อยนึงทุกอย่างก็จะอยู่ในมือเรามั่งเราก็สู้ตามกฎหมายสู้ตามรัฐธรรมนูญเหมือนที่เขากระทำกับเรา นะฮะอย่าสู้อย่างอื่นนะครับสู้อย่างอื่นเดี๋ยวเข้าทางเขาแต่สู้โดยกฎหมายโดยรัฐธรรมนูญเหมือนที่เขาทำกับเรา นะครับก็จะได้เป็นการป้องกันตัวตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายและรัฐธรรมนูญด้วยแล้วก็ปรึกษาทนายด้วยทั้งทนายสิทธิทนายเครือข่ายแล้วก็ท่านผู้รู้กฎหมายแล้วก็เพื่อนผู้ร่วมอุดมการณ์พี่ผู้ร่วมอุดมการณ์น้องผู้ร่วมอุดมการณ์เพื่อหลายๆคนหลายๆหัวจะได้ให้ความคิด ในการช่วยเหลือดูแลกันนะครับขอบพระคุณมากครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ทุกท่านขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีนะครับคุณมงคล นะครับ ขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ แป๊บหนึ่งครับก็ดึกแล้วต้องขอแจ้งให้ทราบสักนิดหนึ่งนะครับคุณ YGG สวัสดีครับคุณธนิต นะครับสวัสดีครับก็ไม่มีอะไรมากคุณแพทสวัสดีครับนะคุณ นะครับโอ้ผมอ่านไม่ออกตัวอักษรเล็กมากเลยนะครับ OXN สวัสดีนะครับขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับแจ้งข่าวให้ทราบครับว่าเดี๋ยวนี้เขาเล่นของแปลกกันกลางดึกอย่างนี้แล้วครับคุณสมพงษ์สวัสดีครับคุณอภิรักษ์ทิวสว่างสวัสดีครับขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับเขาเล่นโผล่มาหากันกลางดึกเลยของคิวลุงดอนนี่ไม่รู้คิวที่เท่าไหร่เขาจะโผล่มาหาเมื่อไหร่ลุงดอนก็เตรียมชนนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับเป็นห่วงครับเป็นห่วงเพื่อนนักสู้ทุกท่านว่าใครจะถูกอะไรกลางดึกสักวันหนึ่งอาจจะเป็นตัวลุงดอนก็ไม่แน่ครับขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ